ชมกันต่อนะครับพี่น้อง EP 2นะครับ โอ้ยางไว้นะครับพี่น้อง สำเรียนนะครับพี่น้อง ก็อยู่ที่ฝูงว่าของพี่ศักดิ์พี่สามารถนะครับพี่น้องเพิ่นร่วมฝูงกันนะครับ ย้ายมาเขื่อนป่าสักนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหางเขื่อนแล้วนะครับ อยู่อำเภอ ม่วงค่อมนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นอย่างผมใครบ่ได้บอกที่อยู่นะพี่น้องของว่านะครับเพราะว่า งัวนี่ย้ายตลอดนะพี่น้อง บ่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ พูดนะครับพี่น้อง ยาวเลยนะครับ เอ้ยเอ้ย ช่วงใหญ่งัวนะพี่น้องก็เป็นช่วงที่ ถือว่าลำบากอีกช่วงหนึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่านาเฮ็ดหน้านี่ บ่มีพื้นที่นะครับต้องย้ายมาจากอำเภอ ท่าวุ้งอำเภอบ้านมีนะครับอำเภอโคกสำโรงนะครับ ต้องย้ายกลับนะครับพี่น้อง บ่าวม็อบเสเบื้องภาพบรรยากาศนะครับ <laughs> คักนะครับพี่น้อง คันพ่อกันเลี้ยวกว่านี้ได้มาเป็นลูกจ้างเลี้ยงงัวแน่นอนนะครับ เบื้องบรรยากาศนะครับ สองฝูงร่วมกันนะครับพี่น้อง400กว่าตัวนะครับ โดยประมาณนะครับ พี่นะครับพี่น้อง เต็มทางเลยนะครับทั้งหน้าก็เต็มทางนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับโอ้สะออนนะครับพี่น้อง เป็นอาชีพที่เมื่อยแต่ก็คุ้มค่านะครับพี่น้องเพิ่นว่านะครับ เพราะว่า ไปเฮ็ดหยังก็บ่มีทางได้หลายกว่านี้แล้วนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ อ๋อ โอ้อ้วนตึบนะครับเนี่ย เดี๋ยวถ่ายนะพี่น้อง งามคักนะครับ นี่นะพี่น้องบดอีกตัวนะครับเนี่ย เดี๋ยวการซื้อขายนะพี่น้องเดี๋ยวใหญ่งัวเสร็จอยู่เป็นหลักเป็นแรงก่อนนะครับ แล้วใครมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกเทียนึงนะครับ ไปไป <laughs> สิหอดหัวขบวนแล้วนะครับพี่น้อง ไปเร็วไปเร็ว เอ้ย เอ้ย ไปไป เสียวเสียวสันหลังนะครับพี่น้อง ยานมันเตะนะครับ นี่นะพี่น้องหัวขบวน โอ้ยโอ้ย โอ้หัวทั้งหน้าแล้วนะครับ อุ้ย โอ้โห <laughs> โห ย้ายมากี่วันครับพี่จากนู่นนะครับ
4-5 วัน
โอ้โห กี่โลครับพี่เนี่ย50-60ได้ไหม
กว่ามั้ง
กว่านะ ถ้าจากท่าวุ้งอ่ะ
ครับ
เพราะว่าจากลพบุรีมา
วัวมัน
ชัยบาดาลก็ประมาณ 60
ทางวัวมันไม่เหมือนทางรถด้วยบางทีมันก็ต้องอ้อมมั่งลัดบ้าง
ลัดมานะพี่น้อง
อ้อมมั่ง
5 วันนะครับ ลัดเลาะมาเรื่อยนะครับ จะลงฝั่งไหนครับพี่ฝั่ง
เดี๋ยวลงฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็ข้ามฝั่ง
อ๋อ ง่ายไปมือละหน่อยนะครับ โอ้ลูกน้องอะ แสดงว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้กินเต็มที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้กินเลยได้วันแล้วเนี่ย
<laughs> ย้ายอย่างเดียวนะครับ ส่วนง่ายนะพี่น้องง่ายงัวนะครับ
อาเบ้ วันไหนแล้ว ครับค่ารถเท่าไหร่
บรรยากาศนะครับ
แยกวันจ่า ตรงแยกเลยตรงแยกเลยตัวหนึ่งแล้วก็ แถว เลยจาก มันต้องแยกขึ้นไปทางไอ้เนี้ย ชนะตู้แต่มันอีกตามตัว เลยจากบ้านจ้าไปประมาณ10 โลมันบอก แค่แยกขึ้นไปทาง ก็เหมือนเวลาแปลงนี้ก็พอถึงบ้านจ้าเราก็แยกขวาไปอีก10 โล
นี่ยางน้ำหนานะครับพี่น้อง
อยู่เพื่อน
บรรยากาศนะครับ
ฮะ
ได้เบื้องข้างหลังนะครับพี่น้อง
แล้วจากวันจ้ามันไม่ถึงว่าอะไร ของต้องมีป่ะ แหละท่านก็เลยจากบ้านจ้าไป10 โลแต่ถ้าเกิดว่า ตรงที่ไอ้สามตัวก้อนอ่ะมันอยู่มันต้องแยกต้องเข้าไปชันสูตร แต่ถ้าเกิดว่าไปถ้าไปบ้านจ้าเราก็คือไป
ลงนี่นะครับ
บ้านจ้าก่อนแล้วก็ วกมาทาง
อ๋อ
ไอ้นี่อีก10 โล ให้มันลบรถก่อนป่ะ ครับ
ลบรถนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวพี่ผ่านนะ
นี่ครับรัดไว้ก่อนนะครับ
รับจบไปแล้วกัน แล้ว วิ่ง วิ่ง วิ่งกลางคืนนะดิ เรา พี่ว่าวิ่งกลางคืนนะดิ วิ่งดึกๆก็แล้วแต่พี่ไม่รู้ว่าพี่ก็รับผิดชอบไปอะ แต่ก็ ไปทำไมโค้มลงเอ้าไปเส้นลพบุรีเลย ไปโคกตูมไปเนี่ย ไปโคกตูมไป เลี้ยงเมืองไปเลย คือไม่มีอะไรก็ อ๋อ
นี่เป็นการย้ายนะพี่น้องย้ายงัวนะครับ
ก้มลงไปบ้านมี ไปดึกก็มีแล้วคืนนั้นพวกเก้นรถมา คืนนะคือ
หมดไหลย่างอย่างเดียวนะพี่น้องลบรถกันลบนะครับแอบ ไปได้เท่าละน้อยนะครับ นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง ไปนะครับ เดี๋ยวต่อเลยก็ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องอื่นขึ้นมานี่นะครับ ม้วนหัวนะครับเนี่ยกำลังเปลี่ยนทางนะครับ